สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการใช้โปรแกรม Excel สำหรับปฏิบัติการทดลองทางฟิสิกส์กันนะครับ วันนี้ผมก็จะมายกตัวอย่างนะครับ ชุดข้อมูลที่ไม่เป็นเชิงเส้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ว่าจะมีการพลอตกราฟและมีการวิเคราะห์กันอย่างไรนะครับ จากตารางผลการทดลองด้านขวามือตรงนี้ เมื่อเรานำมาบันทึกลงในโปรแกรม Excel ก็จะได้ดังตารางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนวิธีการหาค่าเฉลี่ยกันก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็ให้คลิกตรงช่องที่เราต้องการหาค่าเฉลี่ย จากนั้นก็ให้กดเท่ากับนะครับ จากนั้นก็พิมพ์ว่า average นะครับ ใส่วงเล็บเปิดไว้ แล้วก็ลากนะครับ เซลล์ที่เราต้องการหาค่าเฉลี่ย ใส่วงเล็บปิดแล้วก็ enter จากนั้นนะครับก็คลิกตรงช่องนี้แล้วก็ลากลงมาแบบนี้นะครับ ทีนี้ต่อไปการหาค่าเวลานะครับ ก็ให้กดเท่ากับแล้วก็เลือกตรงช่องค่าเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ทำการหาด้วยจำนวนรอบนะครับ ในที่นี้ก็คือเราได้ทำการบันทึก 5 รอบนะครับ ก็ให้หารด้วย 5 นะครับ ก็จะเป็นค่าเวลานั่นเอง จากนั้นก็ให้คลิกตรงนี้แล้วก็ลากลงมาแบบนี้นะครับ โดยในการทดลองนี้จะเป็นการพลอตกราฟระหว่างระยะ x ซึ่งอยู่ในแกน x นะครับ แล้วก็ค่าเวลาอยู่ในแกน y นะครับ ก่อนอื่นก็ให้ทำการสร้างนะครับ ตารางข้อมูลของแกน x นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ให้ใส่เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็คลิกตรงช่อง A3 ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Enter นะครับ จากนั้นก็ทำการลากลงมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของแกน x ส่วนข้อมูลของแกน y ก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ กดเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้ แล้วก็คลิกตรงช่องค่าเวลาก็คือช่อง F3 นั่นเอง กด Enter แล้วก็ลากลงมานะครับ เมื่อเรามีข้อมูลแกน x และแกน y แล้วเราก็มาลองพลอตกราฟกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ให้ทำการไฮไลท์นะครับ เลือกข้อมูลแกน x และแกน y แล้วก็ไปเลือกที่เมนู Insert จากนั้นก็ให้เลือกหานะครับ Scatter แบบนี้ จะเห็นได้ว่าข้อมูลของเรานะครับ ในตอนนี้จะไม่เป็นสมการเชิงเส้นนะครับ แต่จะมีลักษณะเป็นเส้นโค้งนะครับ ในที่นี้นะครับแลบนี้จะมีลักษณะเป็นโค้งแบบพาราโบลานั่นเองนะครับ ให้เรานะครับเลื่อนเมาส์มาตรงบริเวณจุดข้อมูลนะครับ แล้วให้ทำการคลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วให้เลือกตรงเมนู Add Trend Line ตรงด้านขวามือตรงนี้นะครับ ก็จะปรากฏเมนูดังต่อไปนี้นะครับ จากข้อมูลที่เราได้นะครับ จะเห็นว่ามันจะไม่เป็นสมการเชิงเส้น เนื่องจากว่าจะมีจำนวนข้อมูลนะครับ อยู่ห่างจากเส้นแนวโน้มนะครับ เป็นจำนวนมากนะครับ จะมีแค่บางจุดเท่านั้นที่อยู่ใกล้กับเส้นแนวโน้มนะครับ เดี๋ยวเราลองปรับนะครับให้เป็นแบบ polynomial นะครับ แล้วก็เป็น order ที่ 2 ตรงนี้ก็หมายถึงว่าเป็นสมการ polynomial นะครับ ที่เป็น ยกกำลังสองนั่นเองนะครับ ทีนี้หากเราต้องการนะครับที่จะแสดงนะครับสมการแล้วก็ ค่า r square นะครับ ก็ให้มาคลิก 2 แถวด้านล่างตรงนี้ จากสมการที่เราได้ตรงนี้นะครับ จะอยู่ในรูปของสมการนะครับ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx แล้วก็บวก c นะครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้เห็นชัดๆนะครับ ดังนั้นค่า a ที่เราได้นะครับก็คือสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้าแกน x ตรงนี้นะครับ ก็คือ 0.0015 นะครับ ส่วนค่า b นะครับจะเป็นค่าเท่ากับลบ 0.0931 นะครับ แล้วก็ค่า c จะมีค่าเท่ากับ 2.8809 นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองเขียนนะครับค่า a b c ดังนี้นะครับ a นะครับ แล้วก็ b แล้วก็ c นะครับ ซึ่งค่า a ก็คือจะมีค่าเท่ากับ 0.001 0015 นะครับ ส่วนค่า b ก็จะมีค่าเป็นลบ 0.0931 แล้วก็ค่า c มีค่าเท่ากับ 2.8809 นะครับ หลังจากที่เราได้สมการจาก Excel แล้วนะครับ ต่อไปผมจะมาทำการวิเคราะห์หาค่าจุดต่ำสุดของเส้นแนวโน้มตรงนี้นะครับ ก็คือเราต้องการหาค่าจุดต่ำสุดนะครับ ว่ามีค่าแกน x และก็มีค่าแกน y อยู่ที่เท่าใดนะครับ เราก็จะเริ่มจากนะครับสมการที่ได้จาก Excel นะครับ ดังนี้ ต่อไปนะครับให้ทำการ diff นะครับ สมการ y ตัวนี้นะครับ เราก็จะทำการ diff เทียบ x นะครับ จากการ diff นะครับ เราก็จะได้นะครับ 0.0015 คูณกับ 2 นะครับ x ตรงนี้ก็คือนำ2มาไว้ ข้างหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ diff ตัวหลังนี้นะครับ ก็จะได้เฉพาะพจน์ 0.0931 นะครับ x ก็จะหายไปนะครับ ส่วนตัวนี้ diff ค่าคงที่ก็จะกลายเป็น 0 นะครับ ซึ่งนะครับในการ diff dy by dx ตรงนี้นะครับ ก็จะได้ความชันตรงนี้นะครับนะตรงจุดต่ำสุดนี้มีค่าเป็น 0 นะครับ เราก็จะแทนค่า dy by dx นี้มีค่าเป็น 0 แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการย้ายสมการนะครับ เอาลบ 0.093 นะครับ มาไว้ฝั่งซ้ายมือนะครับ แล้วก็นำ 0.0015 คูณกับ 2 ตรงนี้นะครับ มาเป็นตัวหารนะครับ เมื่อหารกันเสร็จสับนะครับ ค่า x ตรงนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นค่า x min นะครับ นั่นก็คือจะได้ เท่ากับ 31.0 cm เซนติเมตรนะครับ เมื่อเราได้ค่า x min แล้วนะครับ เราก็จะนำค่า x min ตัวนี้ไปแทนในสมการนะครับ y ตั้งต้นตรงนี้นะครับ เมื่อเราแทนไปแล้วนะครับ เราก็จะได้ค่า y min ตรงนี้นะครับ เท่ากับ 1.44 วินาทีนั่นเองนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาลองในรูปแบบของตัวแปรกันบ้างนะครับ ในที่นี้ผมก็จะให้สมการนะครับ เป็นสมการพาราโบลาดังนี้นะครับ ก็คือให้ y เท่ากับ ax กำลัง2บวก bx บวก c นะครับ ต่อไปก็ทำการ diff นะครับ เมื่อเรา diff นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 2x นะครับ บวกกับ b นะครับ จะสังเกตว่ายก2นะครับ มาคูณกับ a นะครับ ตรงนี้ก็จะเหลือ x นะครับ ส่วนในนี้ diff bx ก็จะได้แค่ b นะครับ ส่วน diff c ก็จะกลายเป็น0นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะแทนค่า dy by dx ตรงนี้นะครับ ให้มีค่าเป็น0นะครับ หลังจากนั้นเราก็ย้ายสมการนะครับนำ b มาไว้ฝั่งซ้ายมือนะครับ จากบวก b ก็จะกลายเป็นลบ b นะครับ ส่วนฝั่งขวามือตรงนี้ก็จะเหลือ 2ax จากนั้นก็นำ 2ax นะครับ มาหารด้านนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะได้ว่า x จะเท่ากับลบ b ส่วนด้วย 2a นะครับ เราก็สลับข้างมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง x ในที่นี้นะครับ ก็คือค่า x min นะครับ เท่ากับลบ b ส่วนด้วย 2a นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาค่าตรงนี้นะครับ ไปคำนวณใน Excel อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เมื่อเราได้ x min ได้แล้วนะครับ เราก็จะเอา x min ตรงนี้ไปแทนในสมการ y ตั้งต้นตรงนี้นะครับ ก็เอาไปแทนใน x นะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น x กำลังสองตรงนี้ก็คือ x นะครับ เมื่อเราแทนค่าเสร็จนะครับ ก็จะได้ตรงนี้นะครับ เป็น b กำลังสองส่วนด้วย ca นะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นลบ b คูณ b ก็เป็นลบ b กำลังสองนะครับ หารด้วย 2a แล้วก็บวกด้วย c หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะได้ว่านะครับ b กำลังสองส่วน ca ลบกับ 2b กำลังสองหารด้วย ca บวกกับ c นะครับ ทีนี้ทำไมเป็นแบบนี้นะครับ เราก็คือเอา2นะครับ คูณกับ2ส่วน2คูณเข้าไปในเทอมนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นพจน์นี้ หลังจากนั้นเราก็จะทราบว่านะครับ ตรงนี้มีตัวหารเป็น ca เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะสามารถบวกลบกันได้นะครับ พอบวกลบกันเสร็จสับก็จะได้เป็นเทอมนี้นะครับ เพราะฉะนั้นค่าที่ได้ตรงนี้นะครับ ก็จะเท่ากับ y min นั่นเอง ก็คือจะมีค่าเท่ากับลบ b กำลังสองหารด้วย ca บวกกับ c นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาค่านี้ไปคำนวณใน Excel กันนะครับ กลับมาที่ Excel เดี๋ยวเรามาคำนวณหาค่า x min กับ y min กันนะครับ โดยที่ x min นะครับ ก็ให้พิมพ์ตรงนี้นะครับ x min นะครับ แล้วก็ y min ช่องนี้ เดี๋ยวเรามาคำนวณหาค่า x min กันก่อนนะครับ โดยที่ x min นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับลบ b ส่วนด้วย 2a นะครับ ก็ให้กดเท่ากับตรงนี้นะครับ แล้วเราก็นำค่านะครับ ลบนะครับ ใส่ลบตรงนี้ก่อน แล้วก็คือลบ b นะครับ แล้วก็หารด้วยนะครับ ใส่วงเล็บนะครับ 2 คูณกับ a นะครับ a ก็คือช่องนี้ แล้วก็ใส่วงเล็บปิดกด enter นะครับ ก็จะได้ค่านะครับ x min เท่ากับ 31 เซนติเมตรนะครับ ตามที่เราคำนวณไว้นะครับ ต่อไปนะครับหา y min นะครับ ก็ให้กดเท่ากับตรงนี้ สูตรของเรานะครับ ก็จะเท่ากับลบ b นะครับ ก็ใส่เครื่องหมายลบก่อนนะครับ แล้วก็ใส่วงเล็บก่อนนะครับ เป็นค่า b ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ยกกำลังสองนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็หารด้วยนะครับ 4a นะครับ ก็4คูณกับ a แบบนี้ หลังจากนั้นก็ไปบวกกับค่า c นะครับ กด enter นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 1.44 วินาทีนั่นเองนะครับสำหรับตัวอย่างการวิเคราะห์ข้อมูลที่ไม่เป็นเชิงเส้น ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ หากใครมีคำถาม หรือมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ถามกันมาได้นะครับสำหรับการวิเคราะห์ในวันนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้นะครับ เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ